ตื่นตัวก่อนถูกล่า งบไม่จบธุรกิจไม่รอด เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมหลายธุรกิจถึงไปไม่รอด นอกจากปัจจัยภายนอกแล้ว ปัญหาภายในธุรกิจก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะเรื่องของงบการเงินที่หลายๆ คนมองข้ามหรือไม่เข้าใจ แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ก็เพราะว่าการปิดงบการเงินไม่ใช่แค่ควรทำแต่มันคือต้องทำงบการเงินที่ไม่จบไม่ใช่แค่ทำให้ธุรกิจไม่รอดเท่านั้น แต่ยังทำให้คุณเสี่ยงเจอปัญหาใหญ่ที่ไม่คาดคิดอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโดนจดหมายเรียกจากเจ้าหน้าที่ เพราะไม่ได้ยื่นงบการเงินให้ตรงกำหนด เสียค่าปรับจากการยื่นและนำส่งงบการเงินล่าช้า ยิ่งไม่ได้ยื่นงบการเงินติดต่อกันหลายปี ก็มีความเสี่ยงที่ธุรกิจคุณจะขึ้นทะเบียนเป็นนิติบุคคลร้าง และขาดความน่าเชื่อถือจากทางธนาคาร หรือหน่วยงานอื่นๆ จะไม่ให้สินเชื่อ เห็นไหมคะ งบการเงินสร้างปัญหามากกว่าที่คุณคิด อยากรู้วิธีรับมือกับงบการเงินบอกเลยไม่ใช่เรื่องยาก วันนี้พลอยมาชวนเข้าไลฟ์สัมมนา หัวข้อ ตื่นตัวก่อนถูกล่า งบไม่จบธุรกิจไม่รอด บอกเลยค่ะว่าไลฟ์นี้ให้ความรู้แบบจัดเต็ม ผู้ประกอบการเจ้าของธุรกิจห้ามพลาด ประโยชน์ที่คุณจะได้รับได้แก่มีความเข้าใจในเรื่องของการปิดงบการเงิน เรียนรู้วิธีการปิดงบการเงินเบื้องต้น รู้จักภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ได้เรียนรู้เรื่องของการวางแผนภาษีเพื่อลดภาระ และได้เรียนรู้วิธีที่จะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจ อย่าปล่อยให้ปัญหาของงบการเงินมาทำลายธุรกิจคุณ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วพบกันในไลฟ์วันที่ 26 กันยายน 2567 เวลา 1 ทุ่มตรงจนถึง 3 ทุ่ม พิเศษสุดลุ้นรับคูปองส่วนลดคูปองปรึกษาฟรีมูลค่ากว่า 10,000 บาท เพียงลงทะเบียนเรียนเข้ามาวันนี้ เข้าเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พร้อมด้วยเอกสารประกอบการเรียนและแบบฟอร์ม โดยปกติมูลค่า 3,990 บาท รับสิทธิ์เข้าเรียนฟรี คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ หรือสามารถทักหาทีมงานได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร 0984494246 ได้เลยค่ะ เรื่องบัญชีภาษีมั่นใจ Way Solution